เอาได้ไข่เอาได้ไข่เฉย อุ้ยได้ไข่เฉยเอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เลยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ฟาร์มของผมอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ
Cloud Meadow。
ต้องขอไปจริงๆนะครับที่หายไปนานมากนะครับผมนี่คือมีคนคอมเมนต์ไว้นะครับว่าอ่าพี่ช่วยทำระบบฟาร์มหน่อยซึ่งเดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ก่อนว่าผมหายไปนานเลยคุณผู้ชมดูตรง ที่ผมกำลังเลื่อนให้ดูครับคุณผู้ชมดูให้ดีนะห้าเดือน ห้าเดือนโอ้โหขอโทษมากครับที่อ่า ไม่ได้เล่น <laughs> นะครับก็โอเคมีคนคอมเมนต์มานะครับว่าอ่าพี่พี่ฮะช่วย อ่าสอนว่าสอนระบบค้าขายหน่อยครับก็คือมันขายยังไงใช่ไหม ที่วันนี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะอ่ะอันนี้บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้เกมก็มีอัปเดตเรื่อยๆอยู่นะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเกมมันอัปเดตอะไรบ้างซึ่งวันนี้ผมไม่ได้ไปพาไปทำ quest นะครับเนื่องจากว่าผมอะเล่นเล่นไปเยอะแล้วแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าไงดีมันไม่เชิงว่าขี้เกียจฮะแต่เป็นเชิงในที่ว่าอ่าชื่อกูเล่นไปเลยเยอะแล้วผมเล่นมาสิบหกชั่วโมงแล้วนะครับก็คือถ้ารวมกับว่าทะเลถลายกับฟาร์มนี่ก็หลายกว่าคนอยู่ก็โอเควันนี้นะครับมีคนคอมเมนต์ผมบอกว่าพี่ฮะพี่ฮะช่วย อ่าสอนอ่าวิธีการอ่าเขาเรียกว่าไงดี ค้าขายหน่อยฮะโอเควันนี้พอดีเลยมันเป็น วันที่ today ด้วยนะครับโอเคก่อนก่อนเริ่มก่อนที่จะไปเนาะผมขออธิบายก่อนแล้วกันเนาะอันดับแรกผมขอไป market ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดนะครับ <coughs> โอเค market นะครับก็ใครที่สงสัยนะว่าเอ้ยพี่พวกเทศกาลอะไรพวกเนี้ยมันจะมาตอนไหนเนาะก็มาดูที่ปฏิทินเลยฮะปฏิทินตามนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับข้างซ้ายพวกเนี้ย ไอ้ที่มันเป็นพวกมอนเนี่ย อะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นวันฤดูผสมพันธุ์อะไรประมาณเนี้ยแหละที่ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันเนาะเออเพื่อแบบเกิดเหตุเทศกาลอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ <laughs> ก็อาจจะต้องรอนะครับโอเคพวกนี้เทศกาลพวกนี้ก็จะมีของขายเนาะโอเคมาคุยกับพี่แมวก่อนพี่แมวโปโกะแม่ง what the fuck <laughs> ตัวตัวนี้นะครับก็มาซื้องูผมจริงๆผมอยากได้งูอะเอออยากได้งูนะครับเอาไปผสมพันธุ์หน่อย คือช่วงนี้ก็มันมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับแล้วก็แม่นางเสือชีต้าด้วย <laughs> ครับ โอเค มันก็จะมีประมาณนี้ถามว่ามีขายไหม monster อ่า มันมันจะมีขายนะมันจะมีปุ่มขายอยู่โอเค ก็พวกร้านค้าพวกนี้นะครับมันก็จะขายของที่แตกต่างกันเนาะ นะครับก็ขออภัยที่ <laughs> part นี้อาจจะมาสั้นๆหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมจะบอกระบบอ่าพวกสินค้าอะไรพวกนี้ก่อนเนาะส่วนเรื่องระบบ turn-based ท่านผู้ชมน่าจะเห็นกันไปแล้วใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ มันมีคนคอมเมนต์ด้วยว่าอ่าเกมนี้มันดี ดีเกินเกินขาดขาดเกินเกินอะไรประมาณนี้พวกระบบฟาร์มอ่ะพวกตรงนี้จะเป็นขายของระบบฟาร์มเนาะเราก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้เลยหาสมมติว่าเป็นวัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรดีนะฮะมันจะมีของที่เรามาซื้อ พวกเนี้ยเป็นวัตถุดิบในการอ่าเขาเรียกว่าอะไรดี อืมถ้าผมพูดให้ถูกก็จะเป็นวัตถุดิบการ craft ปะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ถ้าผมซื้อหน่อยดิ อ่ะแม็กแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าของแต่ละอันมัน มันมีความจุดเด่นจุดต่างกันนะครับก็คือสามารถต้องปลูกในดินที่ชื้นด้วยผงอะไรพวกเนี้ยซึ่งเอาตามตรงผมอ่านอังกฤษไม่ออก <laughs> นะครับก็ต้องขออภัยจริงๆเนาะ แล้วก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าเราผมก็โง่อังกฤษยังไงก็โง่อย่างนั้นครับโอเคตรงนี้ก็เป็นส่วนของการซื้อขายนะครับ โอเค ร้านต่อไปนะครับก็เจ๊เบิ้มเบิ้มเจ๊บวบวบนะครับอืม มีอะไร น่าซื้อบ้างนะ I wanna sell what do you sell อ๋ออันนี้ขายพวกแป้งอ่ะพวกแป้งนี่มันจะเอาไว้เป็นทำสูตรอาหารนะครับเออวันนี้ผมก็จะพาไปทำสูตรอาหารด้วยเหมือนกันเลยว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเคมาดูก่อนนะ โอเคโอ้ พี่แกเขาลองของแปลกนะเนี่ย <laughs> ไหนดูซิ what in the seal อันนี้น่าจะขายเกี่ยวกับแร่ปะ I want to write ใช่ฮะน่าจะขายเกี่ยวกับแร่แร่ไม้โอเค อืมฮึ ก็พวกแร่ไม้อะไรพวกเนี้ยมันสามารถเอาไป craft เป็นที่อัปเกรดของเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเนาะว่าอยู่ตรงไหน ตรงนี้น่าจะมีผมมีของที่ ไม่จำเป็นแล้วมั้งเพราะว่า แม่งเล่นเล่นสิบหกชั่วโมงของก็น่าจะตันระดับหนึ่งแหละนะครับ เออ ถ้าถ้าไม่เชื่อก็มาดูของเอาฮะผม มีถุงอะไรพวกเนี้ย ของจิมปาถะนี่เยอะเลยนะครับพวกคีย์กุญแจ ส่วนต่อไปร้านค้าข้างล่างไหนดูซิพี่โอ้พี่งู โอ้ โอ้ผมจะเรียกว่าพี่งูได้ถูกต้องเลย What did you see boy อ่า sure ไหนดูซิมีไข่แล้วมีไข่สีดาวด้วยโอ้มีไข่สีดาวนี่น่าเก็บนะครับแต่ผมได้ไข่มาแล้วล่ะ อันนี้ไข่มีไข่ไหนน่าสนใจไหมพี่อันนี้ไข่นก ไข่นกสองอันผมซื้อกันนี่เดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไข่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ขาย นี่คือการขายนะครับเออถ้าเผื่อแบบมีคนสงสัย นะว่าเอ้ยขายกับที่ไหนมันจะมีสองที่นะครับก็คือตรง market แล้วก็ตรงอ่าอันนี้นะครับ โอเค มันก็จะถามเรา นะครับ sure อ่าอันนี้ขายเนาะขายไข่ผมมีไข่ตั้งเยอะนะครับ ไข่วูฟหมาป่าวูฟงั้นผมขายไปเหลืออันเดียวแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้ฮะขาพวกของขายอะไรพวกเนี้ยแล้วถ้าถามว่าจะซื้อที่ไหนก็ซื้อตรงนี้นะฮะ อืมโอเค sure I want to go ซื้อนะครับไข่อู้ไข่อู้ห้าดาวด้วย สามารถเอาไปอันนี้ได้นะครับ นี่ซื้อ ซื้อให้หมดแล้วโอเคขอบคุณมากเจ๊ เจ๊ขอบคุณมากครับ โอเคตรงนี้คืออะไรถ้าผมจำไม่ผิด ไหนดูซิอ่า let me see อ๋อ ขายพวกไอเทมนะครับ ขายพวกไอเทมอาวุธใช่ไหม พวกไอเทมทุย พวกไอเทมดวงอะไรเงี้ย อาวุธใช่ไหมพีระมิด Gather from สามสิบ อืม น่าสนใจ น่าสนใจ โอเค ส่วนร้านค้าข้างล่างถามว่ามีไหม ไม่น่ามีนะครับ แล้วก็เออ มันมีอัปเดตใหม่ก็คือแต่เดิมนะครับ ก็คือตรงทางข้างขวาตรงนี้ใช่ไหม แต่เดิมมันไม่มีทางขึ้นนะครับ อันนี้เขาทำทางใหม่ นะครับ <laughs> ผมก็เพิ่งมาสังเกตว่าเอ๊ะ โอเค มาอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็ เอ้ย มัน มีอะไรคุยใหม่วะเนี่ย อ๋อ ที่เดิม โอเค ตรงนี้เป็นดัน quest งั้นเราตรงนี้ก่อนได้ไหม มาดูซิ พี่ตะกาตะกาม คนแคระเตี้ย เดี๋ยวมาดูซิ อ่า น่าจะไม่มีของอะไรมั้ง โอเค คนนี้น่าจะมีของอะไรฮะ งั้นผม อันนี้ละกันเลยเนาะ สวัสดีพ่อ พ่อใหญ่ <laughs> ไอเชี่ย พ่อใหญ่ออไหมหรือเปล่าเนี่ย โหตรงเลยทีเดียว มาดูสิ อ่า sure I guess โอเค พี่แกก็ได้ขายเป็นพวกวัตถุดิบ เช่นเคยนะเฮ้ยกุญแจกุญแจอันนี้สำคัญสำคัญ สำคัญสุดหน่อยพี่ เฮ้ยกุญแจ key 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 ซื้อซื้อหมดซื้อหมด key อันไหนมี key ขายกูซื้อหมดตอนเนี้ย <laughs> อันนี้สำคัญนะ key กุญแจอะไรต่างๆสำคัญมากเลยนะ แกแกก็น่าจะ เดี๋ยวนะ key ซื้อ ซื้อ <laughs> key key ต้องซื้อ key ไว้โอเคขอบคุณมากครับ โอเค เดี๋ยวเราไปวันถัดไปเลยเนาะว่าอ่าจะเป็นยังไงระหว่างนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป ที่สวนก่อนเนาะเพราะว่ามันยังมีเวลาอยู่ นะครับผมเผื่อแบบมีคนสงสัยว่าเออใครไปฟักตรงไหนอะไรเนี่ยผมก็จะพูดอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องมา อ่ารดน้ำนะครับ รดน้ำซะก่อนเนาะ <laughs> เลี้ยงจนมัน เลี้ยงจนมันไม่เชื่องกับผมแล้วอะ <laughs> โอเค อ่าลืมเล่านะครับ คือผมไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรเนาะโอเคมาตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น ครัวนะครับก็ถามว่ามันทำอะไรได้มันก็จะสามารถเอาไปขายได้นะครับ โอเคเราสามารถปรุงนะครับปรุงเอามาปรุงได้เนาะคลุก พวกสินค้าอะไรพวกนี้เราก็เอาไปขายได้นะครับแป้ง ไม่มีอะไรเข้ากับแป้งเลยมันก็จะผสมกันนะครับ แป้งมะเขืออะไรพวกนี้ คลุก your thing something โอ้ ได้ของใหม่นะครับ ชึบแล้วก็มาคลุก อืม น้ำตาล โอ้ ก็เอามาผสมกันเรื่อยๆเนี่ยนะ หรือคุณจะทำ อ่าเขาเรียกว่าอะไรดีทำตามพวกเมนูเบเกอรี่ตัวนี้ก็ได้นะครับก็คือมันจะเป็นเมนู บอกสูตรนั่นแหละนะครับก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับโอเค ใครใครรู้ข้อมูลนี่ฝากบอกผมหน่อย <laughs> โอเคไข่โตแล้วนะครับ ผู้ไข่ tier ห้าเราได้ เดี๋ยวผมจะไม่เปิดตอนนี้เนาะเพราะว่าผมกะว่าจะเก็บไว้ดีกว่านะครับปึ๊บโอเค ไข่ที่สี่ โอเค ก็ผมก็จะทิ้งไว้อย่างนี้นะอืม ชื่อ อือหือไข่เบิ่มเบิ่มฮะ อย่างนี้เอาไว้หน่อยดีกว่าแล้วก็ น่าจะหมดแล้วปะ โอเคน่าจะหมดแล้วไป โอเควันนี้เป็นวันอะไรเราก็ต้องมาดูด้วยนะครับว่าเป็นวันของตัวอะไรมาใหม่เนาะก็ใกล้จะวันฮาโลวีนละ มันน่าจะมีจัดอีเวนต์ฮาโลวีนมั้งอะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็จะเดี๋ยวมาเล่นอีกทีเนาะก็อาจจะมา เรื่อยๆนะครับแต่ผมต้องดูก่อนว่าเออถ้าคลิปยอดดีคือถ้ามีคนแบบว่าขออีกคลิปนึงเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวผมจะมาเนี่ยโอเค ก็หลังจากตรงนี้นะครับจะสังเกตว่า มันจะไม่มี หาคนมาขายนะเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาแล้วฮะก็จะสังเกตได้ง่ายๆเลยมันก็จะเป็นพวก เอ็น พี ซี อะไรพวกนี้โอเคต่อไปเราก็จะมาตรงที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็คือตรงนี้นะครับเป็นร้านค้าอีกร้านค้าหนึ่งนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราก็มาคุยกับพี่แกตรงนี้นะครับเนี่ย ก็ ถ้าสมมติว่าจะซื้อพวกค้าขายมอนเนี่ยซื้อพวกค้าขายมอนก็อยู่ตรงนี้เลย นะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้คือขาย นะครับอันนี้คือขายพวกน้องมอเหล่ามอนต่างๆนะถ้าท่านผู้ชมมีเยอะเนาะอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็จะเก็บเหล่าน้องๆไว้ นะครับ ก็จะมีคนสงสัยนะครับว่าเออพี่แล้วไอ้ฟาร์มไร่นาพี่มันอัปเกรดตรงไหน ก็ อยู่ตรงนี้ฮะ มันจะอยู่ตรงข้างๆกันเลยตรงฝั่งตรงข้าม ส่วนตรงนี้นะครับไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็น อ่า ที่ไว้สำหรับอ่าอัปเกรดอันนี้นะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรดี อัปเกรดพลังซึ่งเราต้องมีลูกแก้วพลังตรงข้างขวาบนนี้นะครับตรงข้างขวาบนที่ผมอันนี้อยู่ นะครับมีให้ครบหกอันซึ่งหายากมากนะครับ <laughs> โอเคมาตรงนี้นะครับนี่ฮะ เราสามารถอัปเกรดได้เนาะเราก็จะได้เป็น อ่าพ่อใหญ่เท่านะครับที่โดดย้องย้องย้องอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่สามารถรู้ได้ว่าเออมัน มันอัปเกรดยังไงวะอะไรประมาณนี้เนาะ ของของผมก็ยังขาดอยู่นะครับ เออ โอเคใครรู้ก็บอกผมด้วยว่ามันปลดล็อกยังไงเนาะโอเค ประมาณนี้นะฮะ มันจะเข้าได้แค่บางบ้านนะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้ก็น่าจะเข้าได้แค่บ้านตรงนี้ก่อนเนาะ แสดงว่าต้องรอก่อนฮะ รออัปเดตเขารออัปเดตอีกทีหนึ่ง ซึ่ง อ่า ตอนนี้ก็อัปเดตไว้เยอะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ เพราะว่า อ่า สิ่งที่ผมเล่นมาผมก็มีแค่ตัวนี้นะที่ผมได้ แต่จริงๆอ่ะมันมีสามอันนะครับ สามอันล่าง ultimate อะไรพวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบ อ่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยถ้าชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับ ผมถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์มาบอกผมได้นะครับ ผมก็อ่านอยู่แล้ว นะครับ โอเค ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากให้ผมทำคลิปเกมแนวนี้อีก เกมนี้อีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่า เออพี่ครับ part ต่อไปพี่หากุญแจตรงนั้นได้ไงครับ อะไรอย่างเงี้ย ลงอาจจะเป็นการลงดันอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้นะครับ ก็ถ้ามากพอก็ผมก็จะมาทำนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม เจอกันครับ